ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมุนิแม่สี Uc พระโคซิ่งเลและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกราบพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกามารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับแต่ความพิเศษไปก็นั้นผมสิปรับลดราคาให้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ซื้อได้บุญนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับถึงบางตัวบางโคมสีขาดทุนกะขายเขาครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้าว่าตามภาษาพ่อค้าก็ว่าได้กำไรน้ำงัวเนี่ยหรอครับพี่น้องครับ กะเลี้ยมูนี่ก็เล่หลังออกให้เลยครับผู้ใดคิดหางัวเลี้ยงนี่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมกล้าท้าเลยครับสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับบ่แพงแท้ลงรถแล้วบ่อายแท้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้เคยซื้อน้ำสี เข้าใจทางช่องเลยครับพี่น้องครับเอาไปลงรถนี่บ่มีผู้ใดว่า บ่สมราคาจักเทียครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมาจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับนี่ครับบ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับเอาคมเดียวนี่ก่อนเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรก แม่เปอร์เซ็นต์ท้องสูงนะครับเจ้าของเก่าบอกว่าเสื่องในสามเดือนแล้วครับลูกสาวอยู่ห้าเดือนทั้งนั้นทั้งนี้เอาไปรุ่นทองเอาครับเพราะว่าผมขายในราคาแม่ลูกเราขายถือพร้อมครับพี่น้องครับ แม่กับบ่สูงหลายแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบสองลูกสาวอยู่ห้าเดือน แม่เจ้าของเก่านี่สนสะพายตึงเราเชือกกินจมูกหน่อยนึงผมก็เลยถอดสะพายออกเอาเมาใส่ครับเพราะงัวบ่ดื้อครับพี่น้องครับ เอาไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกสดๆนะครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวเพิ่นโบดครบเครื่องแม่เครื่องดำอยู่นะครับพี่น้องครับเห็นจะจัดครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็นจะชัดเลยครับพี่น้องครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวเราครับ มานี่มาเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมีย ลูกนี่บ่เกินตัวที่สองนะครับแต่บักเขานี่ว่าลูกตัวแรกแล้วครับพี่น้องครับอันนี้ก็บ่ได้ถามประวัติมาดีครับเจ้าของเก่าครับพี่น้องครับแต่งัวสดๆครับแม่ร้อยสามสิบบวก แม่ออกเล่ไทยกลางลูกผสมเล่ได้ครับพี่น้องครับสีแดงๆนี่ครับพี่น้องครับสดๆแม่กามีเปอร์เซ็นต์ทองนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับผูกลามได้กินยาดีครับพี่น้องครับ เห็นชัดๆครับพี่น้องครับรีวิวเห็นชัดๆเลย นี่ครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุ ห้าเดือนกันครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมเลนี่ครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นบาทเพียงๆครับพี่น้องครับส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ ผมให้ไว้ครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ หรือท่านสิยกสองโคมแม่ลูกเมียก็ได้ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องครับ ผู้ใด ทุนหน่อย ก็ ลองพิจารณาเมืองครับพี่น้องครับ ผมว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะว่า ได้ตัวเมียสี่ตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมะครับพี่น้องครับมีหมองซื้อถือก็นี่กับบ่ว่ากันครับพี่น้องครับการซื้อขายเป็นความพอใจทั้งสองฝั่งครับพี่น้องครับทั้งเฮานี่บ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับพี่น้องครับ บางที่ไปส่ง สามร้อยกิโลก็บ่ได้คิดค่ารถก็มีครับพี่น้องครับบอกกันตรงๆถ้าพ่อแม่พี่น้องยกครับพี่น้องครับ นั่นก็แล้วแต่เหตุผล ของทั้งสองฝั่งครับพี่น้องครับความสมดุลกันครับพี่น้องครับ ขออย่างเดียวอย่ารัดเอาเปรียบกันครับพี่น้องครับให้พ่อแม่น้องคิดตามครับตั้งแต่ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรนี่ก็พอแห้งแล้วครับพี่น้องครับกำไรหลักร้อยครับพี่น้องครับ แทบบ่เหลือหยังครับพี่น้องครับอันนี้ ขายแบบแบ่งปันบ่ได้ขายไปสั่งตึกครับพี่น้องครับ หาน้ำเมืองโคมใหญ่นี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรก แม่ท้องอีก หกเดือนกว่าสิเข้าเจ็ดเดือนครับประกันท้องให้หกเดือนครับพี่น้องครับ ลูกสาวลูกผสมบามันอายุ แปดเดือนนี่ครับพี่น้องครับลูกสาวก็ร้อยยี่สิบบวกแน่นี่ครับพี่น้องครับอายุแปดเดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่น แต่แม่นสมัยตะกี้ขายตัวลูกก็ได้เปียสองหมื่นเนาะครับพี่น้องครับสมัยงัวแดงแพงๆงัว อ่าบามันแพงๆครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นงัวลูกผสม นี่ครับตัวแม่เพิ่นเป็นแม่ไทยไงครับโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบสอง ตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับประกันท้องให้หกเดือน นี่ท้องชัดเจนครับพี่น้องครับบ่ได้รุ่นครับ ตัวใด ที่ ท้องชัดเจนบอกผมที่ตรวจท้องให้ครับพี่น้องครับตัวใดบ่ชัดเจนครับราคา บ่พอ สิอันนี้ได้กะ บ่ต้องตรวจหรอกครับพี่น้องเว้ากันตามหลักความเป็นจริงเนาะครับพี่น้องครับตัวใดมันขายถูกก็มีงัวถืองัวแพงแหละครับพี่น้องครับก็ตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าโต ดีโตงามก็ดีมาขายหมื่นกว่าบาทครับบ่มีดอกครับพี่น้องครับถ้ามีก็ เอามาลงไว้คอกก็ได้ครับผมก็ซื้ออยู่ครับพี่น้องครับถ้าโต แม่ลูกซ้ำนี่หมื่นกว่าบาทนี่ครับมีคนคอมเมนต์มา ผมห้อง คลิปแรกผมห้องสามสิบเจ็ดมี เอฟ ซีต่อมายิ้มหาผมถ่าเลยครับถ้ามี ทรงนี้แบบนี้แม่ลูกเมียงัวลูกแรกแล้วก็แม่ท้องพร้อมยิ้มหานี่ผมก็รับซื้อกันครับพี่น้องครับอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันนะครับบางที่บางคนเพิ่นบ่เข้าใจครับพี่น้องครับ เราก็ย่างยืนอยู่โลกความเป็นจริงครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าไปปั่นกันในเฟซงัวถืองัวถือให้ล่องไปซื้อมั้งครับพี่น้องครับซื้อขอคนเลี้ยงมั้งครับ ตัวอายุสามชั่วโมงก็บ่ได้ครับพี่น้องครับ อันนี้เว้าตามหลักความเป็นจริงครับ เจนว่าได้ขี่รถหนีจากกันซื้อก็มีครับพี่น้องครับนี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับถือแม่สองหมื่นห้าถือลูกหมื่นหนึ่งครับสามหมื่นห้าพันบาทครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร แล้วก็ได้แม่ท้องพร้อมครับหกเดือนครับพี่น้องครับบ่ต้องไปรุ่นท้องครับพี่น้องครับเอาไปร้อยกินน่องเลยครับพี่น้องครับบ่เกิน สงกรานต์หรือว่าตรุษจีนแล้วนี่ออกแน่นอนครับลูกครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับบ่มักบอกผ่านถ้าว่าแพงบอกผ่านครับหรือไปหาเลาะเมืองหม่องอื่นก่อนก็ได้ครับ ถ้าเงินบ่ฮอดเพิ่นก็จ้องมาหาผมก็ได้ครับพี่น้องครับมาคุยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้หมดยกหมดนี่ แม่ลูกเมียสามคม หกตัวเจ็ดหัวใจรุ่นทองสองแม่ เอาไปเจ็ดหมื่นบาทเพียงเพียงครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ต้องต่อแล้วครับพี่น้องครับราคานี่เกินคุ้มแน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามาอุดหนุนได้เข้ามารับชมคลิปได้เข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเฮาน้ำนะครับพี่น้องครับ สำหรับทุกคอมเมนต์ผมก็สินำไปปรับปรุงทุกคำติชมก็นำไปปรับปรุงครับพี่น้องครับ คนหักก็มีคนสั่งก็มีอันนี้เว้ากันตามหลักความเป็นจริงครับพี่น้องครับ อย่าบูลลี่กันครับการค้าขายครับถ้าบ่มักบอกผ่านถ้ามักก็จังซื้อครับพี่น้องครับถ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ